ว่าท่านมีสมาธิและได้ใช้พลังสมาธิมาแล้วเพราะฉะนั้นเราจรึงจําเป็นต้องฝึกสมาธิทีนี้เพื่อตัดข้อกังวลในการที่ตัดความยุ่งยากในการที่ท่านจะบำเพ็ญสมาธิเอากันอย่างนี้ดีกว่าบางทีบางท่านอาจจะคิดว่าข้าพเจ้ามีธุรกิจมากไม่ค่อยมีเวลาจะนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงั่วโมง หรือไม่มีเวลาจะไปเข้าห้องกรรมาฐานอย่างท่านทั้งหลายถ้าใจเกิดอุปสรรคอย่างนี้ขึ้นมาให้พยายามทำสติํตำหนดตามรู้การเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันของตัวเองทุกลมหายใจง่ายหรือเปล่า การทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำผู้คิดของตัวเองในเมื่อฟังดูเเผินแล้วรู้สึกว่ามันง่ายแต่ความจริงเมื่อทำลงไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ง่ายนั่งหลักตาภาวนาพธโทโพธิโทยังง่ายกว่าเอาใครไม่เชื่อก็ลองทำดูสิเดิน รู้ว่าเืนเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนรับการเดินทำพูดคิดรู้ทุกปิริยาบถทุกลมหายใจใครทำได้บ้างถ้าหากว่าใครสามารถที่จะทำได้อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิหลับตาก็าสามารถที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิได้เพราะอะไร เพราะการทำสติกำหนดตามโลกการเดินเดินนั่งรอนรับทานดื่มทำโทดคิดเป็นการเอาใจใส่ตัวเองเป็นการพิจารณาตัวเองในเมื่อเรามีสติกำหนดตามโลกของของเราอยู่สุขทุกเกิดที่กายเรารู้เพราะกายเป็นผู้เดินเดินเมื่อยเรารู้เพราะกายเป็นผู้ก่อให้เกิดความเมื่อยนั่งเมื่อยเรารู้เพราะกายเป็นผู้ก่อให้เกิดความเมื่อย โุกทุกอันใดมันเกิดขึ้นมันเกิดที่กายถ้าไม่มีกายโุกไม่เกิดบางครั้งบางท่านภาวนาแล้วจิตมันหนีจากร่างกายไปอยู่มันตัวเดียวมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆความรู้สึกว่ามีตัว,ม,ตวมีตนก็ไม่มีเจตวิญญ,ญาณน,นี่เมื่อมันออกจากร่างไปแล้วมันไม่มีกายไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัตว์ เพราะฉะนั้นในปัญหาเรื่องมหาสติปัฐานสุสี่เนี่ยท่านจึงให้พิจารณาตายให้เห็นสักว่าแต่ว่าตายไม่ใช่สัตบุคคลตัวตนเราเขาพิจารณาเวทนาเจตธรรมให้เห็นสัตว์แต่ว่าเจตแหละธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเจตก็ไม่ใช่ตัวตนตายก็ไม่ใช่ตัวตนเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน ถ้ารู้ว่าเวทนาเป็นเวทนากายก็เป็นแต่กายจิตเป็นแต่จิตธรรมเป็นแต่ธรรมเราก็ได้ความรู้ได้ความรู้อะไรรู้สัแต่ว่ามันก็ไปตรงตามที่กิเลสที่พระโสดาบันที่ละได้ถ้ารู้ว่ากายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตธรรมสักแต่ว่าธรรม มันก็ไปได้ในหลัสกสกตยทธิติสก็โสดาบันละสกายทิปิละความเห็นว่าตนว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปเมื่อผู้พิจารณากายสัมมาสติปันสีแตกลงไปแล้วความโลกความเข้าใจมันก็ตายไม่เจตนตนไม่เจกกายตายไม่มีในตนตนไม่มีในกาย มันก็เห็นสักแต่ว่าเป็นกายเท่านั้นเมื่อเห็นสักแต่ว่าเป็นกายแล้วความยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานมันไม่มีเรียกว่าเห็นกายเป็นกายเห็นเวทนาเป็นเวทนาเห็นจิตเป็นจิตเห็นธรรมเป็นธรรมที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นว่าให้ทำสติตามรู้การเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเพื่อตัดปั้นหาในกาในข้อข้องใจที่ว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิ อาวบางท่านฟังไปแล้วอาจจะมีความสงสัยอยู่ว่าเพียงแต่ทาสติตามโลการเดินเดินนั่งนอนรับทานดื่มทําพูดคิดโอกาสที่จิตจะสงบ,บนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิโรรทเห็นทมจะเป็นไปได้ไหมขอยืนยันว่าเป็นไปได้ถ้าท่านทําจริงบางท่านอาจจะนึกถามว่ามันเป็นไปได้ในตอนไหนที่แน่ๆที่สุดก็คือว่าเวลานอน เมื่อนอนลงไปท่านก็กําหนดทำสติรู้ว่านอนนอนลงไปแล้วมีหรือคนปอเองหัวลงไปทับหมอนแล้วนอนหลับปุ๋ยทันทีมีไหมเข้าใจว่าไม่มีแน่ในเมื่อนอนลงไปแล้วเจ็บมันจะต้องคิดต้นนคิดนี่คิดต้นนคิดนี่อยู่ตลอดเวลาโอภาวนามาทำสติตามรู้ความคิดที่เกิดขึ้นในขณะที่นอนตามไปจนกระทั่งจิตมันหยุดคิดเมื่อจิตหยุดคิดแล้วเจิตมันก็นอนหลับ อาการนอนหลับมันก็เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางจิตในเมื่อหลับสนิทแล้วสมาธิมันเกิดขึ้นจิตสว่างกล้งขึ้นมามันสามารถที่จะดําเดินไปสู่อัปปนาสมาธิหรือได้่านในขั้นในเวลาที่นอนก็ได้อันนี้ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองจารณาด,าดูแล้วลองปฏิบัติตามดูอันนี้เป็นหลักของการปฏิบัติซึ่งเราจําเป็นจะต้องเยึดว่าเป็นจุดยืนของการปฏิบัติ ถ้าท่านลำพังแต่เพียงแค่่านั่งสมาธิสามสี่ชั่วโมงแล้วออกมาแล้วปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นไปตามอำเภอใจไม่มีการทำสติกำหนดตามรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านประสบอยู่มันก็ไม่คุ้มค่าจะไปสำรวมจิตเฉพาะในขณะนั่งหลับตาเนี่ยไม่คุม้มเพราะแรงขักดันที่จะทำจิตของเราให้ตกไปอยู่ในไในอำนาจฝ่ายต่ำเนี่ยมันมีมากเหลือเกิน เราปล่อยจิตให้เป็นไปตามอำเภอใจเป็นไปตามอำนาจแข่งตามใส่หรือตามอยากมาเป็นเวลานาน,านปีแล้วแต่วันหนึ่งๆเราอาจจะนั่งสมาธิอย่างดีไม่เกินสีชั่วโมงเมื่อเป็นเชนั้นเมื่อเราจากนั่งสมาธิแล้วเราก็ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอำเภอใจไปตามอารมณ์โดยไม่มีการสำรวมหรือไม่ทำติเข้าใจว่ามันจะไม่ขมขา่า เพราะฉะนั้นเมื่อออกจากสมาธิมาแล้วก็ควรจะได้ทําสติตามรู้การยืนเดินดน,นั่งนอนรับทานดื่มทาพูดคิดทุ่ลมหายใจเอากันอย่างนี้อันนี้เรียกว่าการปฏิบัติสมาธิได้คุกลมหายใจและอีกประการที่สองการภาวนาเนี่ยอย่ามุ่งแต่ที่จะทําให้จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนา,าหรือสมถะเพียงอย่างเดียว เมื่อไม่นานมานี้มีนักปฏิบัติทางกรุงเทพไปถามปัญหาถามว่าทําไมการภาวนาในตอนแรกนี่รู้สึกว่าจิตสงบสว่างมีปีติมีความสุขอย่างเหลือล้อนแต่มาเดี๋ยวนี้พอกาหนดจิตลงไปก็รู้สึกว่ามีอาการสงบเท่านั้นมีแต่ความคิดเกิดขึ้นไม่หยุดสักทีนี่มีผู้สงสัยและมีผู้ไปถามอย่างนี้ เขาบอกว่าเมื่อความคิดเกิดขึ้นเราพรยายามที่จะห้ามและจะดึงมาไว้กับพุทโทมันยิ่งฟุ้งใหญ่กลายเป็นจิตฟุ้งซ่านจิตมันเสื่อมหรือว่ามันก้าวหน้าในขา้็ถามอย่างนี้อันนี้ขอแก้ว่าโดยธรรมชาติของจิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมให้ผ่านสมาธิ ตั้งแต่ขั้นคณิกาสมาธิอุปจาระสมาธิถึงอัปปนาสมาธิบ่อยๆเข้าสมาธิแต่ละครั้งหรือภาวนาแต่ละครั้งแม่จิตจังไม่สงบก็เป็นการสร้างพลังทางสติถ้าหากว่าิจสงบลงไปบ้างพลังของสติก็ยิ่งดีขึ้นถ้าหากสงบถึงขั้นสมถะบ่อยๆพลังทางสติก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ปฏิบัติมากฝึกขัดอบรมสร้างพลังทางสติทางสมาธิสมบูรณ์แล้วเป็นจิตที่สมบูรณ์ด้วยพลังงานในเมื่อจิตของเรามีความสมบูรณ์ด้วยพลังงานแล้วเขาก็ต้องการอยากจะทํางานดังนั้นเมื่อก่อนนี้ภาวนาแล้วจิตสงบ,บเจี๊ยเก็นสบายดี แต่มาภายหลังนี่มาภาวนาแล้วจิตสงบลงไปนิดหน่อยมีแต่ความคิดเกิดขึ้นเมื่อไปห้ามจิตก็ยิ่งฟุ้งต้านความจริงเมื่อจิตมีพลังงานแล้วเขาต้องการจะทำงานกำหนดจิตลงไปนิดหน่อยพอรู้สึกว่าสงบความคิดมันเกิดขึ้นนั่นปัญญากำลังจะเกิดวิปัสสนากำลังจะเดิน จิตของท่านกำลังจะเข้าขึ้นสู่ภูมวิปัสดาถ้าใจภาวนาแล้วเป็นอย่างนี้ปล่อยให้จิตเป็นคิดไปเถอะแต่ว่าต้องทำสติกำหนดตามรู้ไปในขั้นต้นๆนนี้เราอาจจะควบคุมทำสติกำหนดตามรู้ในเมื่อเกิดไปจนกล้องตัวแล้วสติเขาจะทำหน้าที่ตามรู้วามคิดไปเอง ในเมื่อสติตามรู้ความคิดไปเองจิตมีสิ่งรู้คือความคิดสติมีสิ่งละลึกคือจ้องอยู่กับความคิดในที่สุดจิตจะรู้ความจริงของสภาวะธรรมเริงรู้ว่าเรามีความคิดและความคิดมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตรงกับคำว่ามีเกิดมีดับอยู่ภายในจิต ผู้มีสติสัมปชัญญะจ้องดูความเกิดดับของอารมณ์ที่มีอยู่ภายในจิตย่อมรู้ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรมสภาวะธรรมที่เปลี่ยนแปลงให้เรารู้เห็นอยู่นั่นคือความคิดนั่นเองไม่ใช่อื่นเมื่อสภาวะธรรมมาน,นี้ปรากฏขึ้นคือความคิดปรากฏขึ้นในขณะที่สติของเราไม่มีพลังงานคิดขึ้นมาแล้วมันยุ่ง ยงแล้วกลายเป็นจิตฟุง้งซ่านแต่ถ้าจิตมีสติสัมปชัญญะดีความคิดเกิดขึ้นมาแล้วสติรู้ทันมันจะเป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติหนึ่งเป็นฐานที่สร้างของสติให้มีพลังงานเรียกว่ามหาสติประการที่สองทำให้รู้ความเปลี่ยนแปลงของพระไตรลักษณ์เกลือนิจังทุกขังอนาศาศาัตตาตำรวดหมายเอาความเกิดดับภายในจิตเท่านั้น เราโลระไตรลักจบหลักตุกประการที่สามเราจะรู้ในขณะที่ความคิดดของเราเกิดขึ้นถ้าเอาว่าความคิดเกิดขึ้นจิตของเราดำรงอยู่ในความเป็นกลางไม่มีความหวั่นไหวกับความคิดนั้นคิดแล้วก็ปล่อยวางไปคิดแล้วปล่อยวางไปเพราะพลังของสติมีประสิทธิภาพพอที่จะทำจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติได้แต่ถ้าสติอ่อน อภิชาความู้ไม่จริงเข้ามาครอบงำยึดสิ่งที่คิดขึ้นมาปั๊บเกิดความยินดีเกิดความยิน้ายความยินดีและความยินร้ายนี่เรียกว่าอะไรปิตารมความยินดีเรียกปิตารมความยิน้ายเรียกอนิธารมความยินดีเป็นตามมัจจันหาความยิน้ายเป็นวิภาวะตัณหายึดในความยินดีและความยิน้ายเป็นภาวะตัณหา ในเมื่อจิตของเรามีการมัตันหาภาวะตัญหาวิภาวะตัญหาตัวตัณหา,าจิตมันตรงขึ้นมาว่าอะไรดีอะไรชั่วถ้าปรุงขึ้นมาว่าสิ่งใดไม่ดีเกิดค,ความไม่พอใจเกิดทุกข์ใจขึ้นมาเมื่อเราเกิดรู้สึกทุกข์ใจร้อนใจไม่พอใจขึ้นมาเนี่ตัวทุกขอริยสัจมันโผล่ขึ้นมาแล้วต่อขึ้นมาให้เราเห็นในจิตของเราอย่างชัดเจน แต่ถ้าพูกมีสติสัมปชัญญะคอยเข้าดูดูอยู่ที่จิตพอเจ้าทุกข์ได้ล่อขึ้นมาพักเขาจะจับทุกข์แล้วก็ดูตัวทุกข์นี้เขาจะไม่ขับไล่ทุกข์เพราะเขาเชื่ในคําสอนของพระพุทธเจ้าข้อที่ว่าทุกข์เป็นธรรมชาติที่ควรกําหนดรู้เท่านั้นเมื่อทุกข์ปรากฏขึ้นธรรมจะติกําหนดรู้ทุกข์เฉยอยู่เพียงจะเจตกาหนดดูทุกข์เฉยอยู่เท่านั้น นี่คือทุก์แล้วก็ยอมรับสภาพความเป็นจริงเห็นด้วยกับความรู้นั้นในเมื่อเห็นด้วยกับความรู้นั้นจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงเมื่อจิตรู้จริงแล้วมันก็เกิดความปล่อยวางทุก์มันก็ค่อยหายไปชั่วขณะหนึ่งหรือหายไปเลยอันนี้คือการดูกิเลสและอารมณ์ภายในจิตของตัวเองดังนั้นการภาวนานี่ อย่ามุ่งแต่จะให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ทานสมาบัติจากนั้นอย่างนี้ได้ยงได้ยานอะไรต่างๆเอากันที่ตรงที่ว่าเราสามารถสร้างประสิทธิภาพทางจิตให้มีความมั่นคงแล้วก็มีส,สมติสัมปชัญญะดีโลเท่าทันเหตุการณ์ต่างๆแม้ว่าจิตจะไม่สงบไม่ได้ยานไม่ได้ทานก็ช่างขอให้มีสติโู้ทันแล้วมีปัญญาแก้ไขปัญหานในจิตใจใจของเราได้ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะคอยจ้องดูจิตแต่อารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาโอกาสที่จิตมันจะได้วิตุวิจารณ์ปีติสุขอกักขาตาสงบจนกระทั่งถึงได้ฌานมันจะเกิดขึ้นมาเองอันนี้นะักปฏิบัติเราส่วนมากเป็นนักปฏิบัติชนิดแบบที่เรียกว่าชิงสุขก่อนอ้าถ้ากใครยุ่งใจมากนะักเอากันเด็เพียงแค่นี้ อยากสมมติว่าท่านภาวนาพุทโธก็ดีสัมมาอาลังก็ดียกหนอพองหนอก็ดีให้ตั้งใจแน่วแน่ลงไปว่าฉันจะภาวนาคำบริกรรมภาวนาของฉันเพียงคำเดียวเท่านี้ยกตัวอย่างเช่นใครภาวนาพุทโตก็นิ้พุทโธพุทโธพุทโตพธทโธ,ธ,โธมันทุบลมหายใจเดินเดินนั่งนอนกินเดิมทำเนิกมันอยู่อย่างนั้นนะเอาโพธทโธเป็นที่อยู่ของจิตเอาจิตไว้กับพุทโธ โดยตั้งใจแน่วแน่ว่าจะลงนรกก็จะลงกับพุโทโธจะขึ้นสวรรค์ก็จะขึ้นกับพุโทโธจะไปนิพพานก็จะไปกับพุโทโธจะเอาพุโทโธเป็นเพื่อนตายแล้ววันนี้พุโทโธอยู่ทุกลมหายใจโดยไม่มีเหตุผลใดๆทางสิน้นเนิร์กจะกระทั่งจิตมันคล่องตัวกลายเป็นว่าภายหลังมาจิตมันเนึกพคตโธเองเอาเพียงแค่ว่าจิตมันเนึกพคโธเองโดยไม่ได้ตั้งใจดิ ก็เป็นฉายาเป็นเงาพอที่จะยึดเอาความดียึดที่พึ่งไว้ภายในจิตใจได้กระมังทีนี้ถ้าหากว่าเราภาวนาพุโทโธพุธโทโธถ้าจิตมันนึกถึงพุโทโธเองแล้วก็ท่องอยู่ที่พุโทโธเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจผู้ภาวนาเนี่ยเพิ่งู้เถิดว่าเราได้องค์ฌานที่หนึ่งที่สองไว้เป็นผลแล้วถ้าจิตนึกถึงเองภาวนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ตใจวิตกกับวิจารเป็นพุ่นเอาไว้ก่อนในเมื่อเจ็บมาอยู่กับพธทพโตพธโตตลอดการมันก็โอกาสที่มันจะไปยุ่งกับเรื่องอื่นมันก็น้อยลงเราก็ได้ความสบายบ้างทีนี้หนักๆเข้าต้องไปต้องมาประเดี๋ยวว่าใจมันสงบสว่างโปรง่งขึ้นมาประเดี๋ยวก็จะตกใจว่าทําไมหนอใจคนเรามันลุกเป็นไฟได้อย่างบางทีมีคนแก่ตามบ้านนอกที่แกไม่รู้อ,อินอินามาขอภาวนาเออ เจ้าภาวนาพุโทโธคำเดียวลงนรกก็ลงกับพุโทโธขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นกับพุโทโธแกก็ท่องข่องแกอยู่นั้นอ่ะท่องอย่างนลกแก้วนลกขนทองลองผลสือท้ายท่องไปท่องมาเอะทำไมใจคนมันลุกเป็นไฟขึ้นมาได้นี่อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นใครจะปฏิบัติตามธรรมะแบบไหนอย่างไรก็ตามแบบยกหนอก็ยึดให้มันมั่นสัมมาอรหังก็ยึดให้มันมั่น โทพอก็ยึดให้มันมัน่นใจเจริญอนาปานุสติก็ให้มั่นคงอยา่าไปจับโน้นวางนี่จับโน้นวางนี่อยูทใ่ความจริงใจพเพื่อสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นแล้วผลงานมันจะเกิดขึ้นมาเองเอาวันนี้กล่าธรรมะพอเป็นสติเตือนใจก็เข้าใจว่าพอสมควรแก่กาลเวลานี่มีปัญหาข้างอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ตอบ <c oughs> มีพวกเขียนฝากไว้นี่ เอาจะถือโอกาสตอบปัญหาําว่าสมาแานวิปัสนาต่างกันอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ลำพังจะได้หรือไม่อันนี้เรื่องสมาะาวิปัสนาต่างกันอย่างไรได้อธิบายไปแล้วการปฏิบัติแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นถ้าปฏิบัติเพียงสมาะอย่างเดียวเป็นการเจริญสมาธิแบบโยคี แบบเลือสีแต่สมาธิของพระพุทธเจา้านี่ปฏิบัติพร้อมกันไปทั้งสมถะและวิปัสสนาวิธีปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาพร้อมกันไปนี่ทำอย่างนี้เมื่อท่านบริกรรมภาวนาพโพโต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 อยู่พอจิตท่านจิ้งพโพโตปับไปคิดจากอื่นปล่อยในหะ้มันคิดไปทำสติตามรู้ไปประการที่สองถ้าใครสามารถทำสมาธิให้สงบนิ่งลง ถึงอปปนาสมาธิหรือได้ฌานขั้นที่สี่จิตไปสงบนิ่งบ้างอยู่เฉยๆไม่มีความรู้เกิดขึ้นเมื่อจิตถอนออกมาจากฌานพอสัมผัสรู้ว่ามีกายแล้วจิตก็มีความคิดเมื่อความคิดเกิดขึ้นทำสติตามรู้เรื่อยไปอย่าไปห้ามความคิดแล้วจิตของท่านจะเต้าขึ้นสู่ภูมิปัจจนลาเองแบบนี้เรียกว่าปฏิบัติสมถะกับวิปัสสนาสลับกันไป เราจะไปปฏิบัติเพียงอย่างเดียวไม่ได้ต้องปฏิบัติพร้อมกันไปการที่ทําจิตให้มั่นคงด้วยจิตตั้งมัน่นเป็นสมสถะการทําทสติตามรู้ความเคลื่อนไหวไปมาของเราตลอดทั้งความคิดก็กลมหายใจเป็นการปฏิบัติวิปัสนาเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปมีท่าผู้ใหญ่บางองค์ที่พูดเสมอ,สมอว่าผู้ผีเทวดาไม่มี เช่นพระภูมิเจ้าที่เป็นต้นเรื่องนี้แท้จริงอย่างไรผู้ศีเทวดานี่มีจริงถ้าใครยังไม่เคยโดนผีตกหน้าก็ปฏิเสธว่าไม่มีถ้าใครไม่เคยเห็นผีเป็นแต่เพียงรับฟังไว้อย่าปฏิเสธแต่รับรองเพราะในโลกนี้สิ่งที่เรายังศึกษาไม่ถึงเนี่ยมองไม่เห็นยังมีอยู่ ถ้าหากว่าพูดปีปศาจเทวดาไม่มีคำพีท่านไม่เขียนไว้หลอกเด็กพู้ที่เขียนคำพีว่าพูดปีปศาจเทวดามีนี่เป็นผู้ที่เคยสัมผัสเขียนพูดเหีนผีนมาแล้วพระโพมเจ้าที่พระโพมเจ้าที่นี่ก็เป็นพวกประเทศโพมเทวดาเราถือว่าเทวดาผู้รักษาพื้นแผ่นดินนี้เราไปปลูกบ้านปลูกต้อง อยู่แล้วเราตั้งสารประภูมิเอาไว้ไว้เป็นหลักบ้านหลักเมืองอันนี้เป็นจาริตประเพณีของเราซึ่งปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพบุรุษถ้าท่านจะถามว่าการถือสารประภูมินี่ผิดไหมแบอบกว่ามีทั้งผิดทั้งถูกเพราะคนเรายังมีความเห็นไม่ลงรอยกันอยู่ถ้าใครเห็นดีเห็นชอบก็ว่ามันถูกใครไม่เห็นดีเห็นชอบก็ว่ามันผิด อเอาอย่างนี้ดีกว่าทีนี้ถ้าใครจะปฏิบัติกับพระภูมินี้ควรจะได้ปฏิบัติจากนี้จะไปจุดทูบจุดเทียนบูชาหรือเส้นทั้งเลยอะไรก็แล้วแต่ทําไปกักแต่ว่าเมื่อทําบุญทํากุศลสิ่งใดแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ข้อพูิบมัทแล้วก็บอกเราได้ทําบุญอย่างนั้นอย่างนั้นเรามาจุดโทูบนี่มาบอกข่าวบุญให้แก่ท่าน เราได้ตักบ,บาตรเราได้บวชละเราได้ฟังเทศเราได้ทําสมาธิเราเขาที่ส่วนบุญส่วนกุศลในทนันทันจนทราบแล้วอนุโมทนาอนุโมทนาแล้วไปเกิดดีถึงสุขใจอย่ามานอนโคตรคู่อยู่ในกระท่อมเล็กๆนี้มันไม่สบายบอกท่านน,านั้นอนิสศาสนภาภรษีอ่านนั้นแท้จริงแค่ไหนที่ว่าบุคคลในยกนั้นจะมีแต่ความสุขความสบายทุกอย่าง แล้วก็ช่วยอธิบายเรื่องศาสนาพระศรีอานเทรู้ิอุเรื่องศาสนาพระศรีอา,อานนี่ก็อา่านมาในคำพีพระมาลัยสูตรในคำพีพระมาลัยสูตรท่านก็บอกว่าในศาสนาพระศรีอานนั้นเพื้นแผ่นดินจะรากเป็นหน้ากลองคนทั้งหลายจะมีรูปร่างส,งสม่ำเสมอกันไม่มีคนผอมคนอ้วนไม่มีคนต่ำคนสูง ทุกคนจะมีสีลมีธรรมสม่ำเสมอกันหมดอันนี้ในคำทีพระมาลัยสูกท่านกล่าวเอาไว้จะ่มีสิ่งที่น่าแปลกใจอยู่อีกอันหนึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ศาสนาพระสมนาคดมมยังไม่สิ้นบางครั้งก็มีผู้ไปประกาศตัวว่าเป็นภาษีอ่านไปซะแล้ว <c oughs> อันนี้ข้อสังเกตที่พุทธบริษัทผู้ที่มีสติปัญญาควรจะทำความเข้าใจ คนจะได้ทําความรู้สึกอย่างนี้ใครไปประ,ปะกาศตนว่าเป็นพระศรีอานคนนั้นไม่ใช่พระศรีอานคนใดประกาศตนว่าเป็นพระอาหารหันคนนั้นไม่ใช่พระอาหารหันคนที่เป็นพระศรีอานจริงเป็นอาหารหันจริงคนนั้นจะไม่ประกาศตัวเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องอุตริตมนุสธรรมเป็นธรรมันยิ่งของมนุษย์ใครไปประกาศพระมากไปประกาศแล้วเป็นกาปวดอุตริตมนุสธรรมที่ไม่มีในตน เป็นอาบัติปาลชาิผู้ท่านผู้รู้จริงเห็นแจ้งท่านจะสังวรระวังในคํำพูดในเรื่องนี้อย่างมากที่สุดเช่นอย่างปัญหาในน้อยนี่บอกว่าให้หลวงพ่ออธิบายเรื่องภาษีอา่านนี่ก็จนใจเพราะว่ายังไม่เคยเห็นภาษีอ่านอ่านแต่ในคำพีก็มาเล่าให้ฟังเพียงยอ่อๆตอาปัญหานี้ก่อนผู้ <c oughs> ที่ทำกรรมฐา,านแล้วเกิดสัญญาวิปลาสจะแก้ไขอย่างไร <c oughs> มลเหตุที่ทำให้ผู้ภาวนาแล้วเกิดสัญญาวิปลาสมีเหตุหลายอย่างหนึ่งเพราะอยากเก่งเกินไปแล้วไปภาวนาตามแบบที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตรงตามหลักคำสอนเมื่อภาวนาแล้วไปอาศัยคาถาอาคมต่างๆหรือไป ไอ้อย่างที่เขาสอนสอนกันอยู่ที่เมืองโคราชประานี้สายหนึ่งเขาเรียกว่าสายสัญญาพอภาวนาแล้วก็เกิดสัญญาวิปลาสเสียสติสตังเป็นนักศึกษานักเรียนอยู่ก็ทิ้งานทิ้งการนี้ไปหมดเห็นว่าการเรียนเรียนไปแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดอันนี้มันเกิดจากการภาวนาที่ผิดทางผิดแบบของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวิธีการแก้ถ้าหากว่าใครไปเรียนกรรมาฐานแบบนี้หรือแบบนั้นๆในสำนักอาจารย์องค์ใดซึ่งไปขึ้นครูกรรมาฐานให้อาจารย์โสดยัดให้เมื่อเกิดสัญญาวิปลาสขึ้นมาวิธีแก้ก็คือต้องไปให้อาจารย์ผู้สอนเป็นผู้แก้ขึ้นที่ตรงไหนก็ต้องลงกันที่ตรงนั้นอย่างหลวงพ่อนี่ที่เขาเกีติพลาดไปเข้ามาให้แก้หลายๆคนก็แก้ไม่เคยตก พราะมันคนละเรื่องคนละคนละสาขาแต่ถ้าหากว่ามาเป็นสัญญาวิปลาสเพราะการภาวนาตามแบบที่ครูบาอาจารย์อบรมสัง่งสอนก็อ,อาศัยผู้ที่มีสติปัญญาพอที่มีภูมิจิตภูมิใจให้ความคิดความเห็นให้การแนะนำให้ทำชิดถีให้ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเป็นการสุดวิสัยจริงๆมีอุบายวิธีอันหนึง่งคือให้ผู้นั้นเลิกการภาวนาโดยเด็ดขาดทำให้มันเกิดเสื่อมลงจนภาวนาไม่เป็นแล้วจึงค่อยมาเริ่มต้นใหม่นี่เป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยแก้มาแล้วก็ได้ผลแม้่หลวงพ่อก็เคยแก้วิธีนี้เหมือนกัน ในปัจจุบันนี้ผู้คนกำลังนิยมพูดถึงไสยศาสตร์ที่สามารถเตรมิดสิ่งต่างๆได้อันนี้เป็นมารยาหรือเป็นบุญเดลิส <c oughs> มารยาสับบุญเดลิสอาศัยซึ่งกันและกันแม้ต่ผู้เรียนไสยศาสตร์เรียนแล้วจะเกิดขลังศักดิ์สิทธิ์เพราะอาศัยบุญบรารมีของเก่าช่วยเหมือนกัน อย่างนักรบสมัยโบราณเขาก็เก่งไสยศาสตร์กันทั้งนั้นแต่เมื่อไปลบกันแล้วสู่ผู้ที่มีบุญยลิศไม่ได้อิทธิลิศเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้เช่นผู้ที่เรียนไสยศาสตร์เวทมนตร์คนคาถาต่างๆที่นี่ไสยศาสตร์ทั้นถือว่าเป็นติระฉานวิชาที่ถือว่าเป็นติระฉานวิชาเพราะผู้เรียนแล้วไม่มีศีลมีธรรม แต่ถ้าสิ่งใดที่มันจะเป็นประโยชน์เช่นดังวิชาอาคมศยศาสตร์เช่นมนต์ต่อดูมนต์เป่าตาแดงเป่าปวดหัวอะไรหมดนี้เอาในวันนี้ก็เวลาก็ผ่านไปถึงสิบห้านาฬิกาเส,เสร็จแล้วเป็นอันว่าการบรรยายธรรมะวันนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีก็เห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรในท้ายที่สุดนี้ ตัวหน้าแห่งคุณปสิรัตนะตรัยหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันาดาลให้ทุกท่านบรรลุคุณ,ณธรรมอันเป็นแดนแห่งความสงบจิตสว่างจิตจะรู้แจ้งเห็นจริงเป็นที่สบายให้บรรลุบัรคุนิพพานด้วยการทุกขท่านเพิดอิติตังปฏิตังตุมพังจิตประเมว่าสมิเตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันโนโสยท้ามริโสจะละโิลโสยท้าสัปปีติโยพิวัชันตต สัพพโลโควินัสสุม,มาติภวัตวันปลายูตุขีติคายุปภวะอาภิวาธนาสีริสนิจอุธาปจายยโนจัตตารุธรรม,มวัฒนติอาจุวันโนสุตังพาหลัง